สวัสดีค่ะ LuckySecret 269 วันนี้กวางมีเคล็ดลับในการเลือกเลขคู่มงคลที่ดีในช่วง2ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ เราจะเลือกคู่เลขไหนดีล่ะ เพราะว่าถ้าจะใช้เลขสติปัญญาเข้าไปตามความนิยมราคาก็สูงอยู่นะ เพราะฉะนั้นกวางแนะนำเลยค่ะ ให้เราเลือกที่เหมาะสมกับเราจะดีที่สุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องปิดท้ายด้วยสติปัญญาก็ได้ จะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ หรือจะมาอยู่กลางก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ท้าย ให้เรามองว่าเราต้องการผลลัพธ์แบบไหนของชีวิต หรือเราต้องการเพิ่มเติมตรงไหนเข้ามาในชีวิตของเรา เช่น ถ้าเราเป็นคนพูดจาไม่หวานนะคะ เราอยากจะเป็นคนพูดจาอ่อนโยนขึ้น เราก็ใช้คู่ 4664 การพูดจาก็จะดูน่าฟังมากขึ้น หรือถ้าเราเป็นคนเฉยไม่ขยัน เราก็ใช้เลข Active เข้าไปค่ะ ไปอยู่2ตัวท้ายของเบอร์ก็ได้ค่ะ จะเพิ่มความขยันให้กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคู่ 35 ก็ได้ 36 ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเราต้องการเลขทรัพย์ เลขเงินคล่องๆ ความสบายมากขึ้น ก็เพิ่มเลข 6 เข้าไปใน2ตัวท้ายค่ะ เราก็ไม่เครียด หรือถ้าคนที่มักจะเป็นคนที่เครียด กดดันในชีวิตอยู่แล้วอ่ะ อยากจะแบบเพิ่มอะไรที่ชิลๆเข้าไป ไม่อยากจะเครียดกับชีวิต ก็ให้มีเลข 6 ใน2ตัวท้าย หรือจะเป็น 66 ก็ได้ค่ะ หรือจะเป็น 46 ก็ได้ 64 ก็ได้นะคะ ให้ดูว่าเราขาดตรงไหน แล้วก็ไปเติมตรงนั้น เพราะ2ตัวท้ายสำคัญที่สุดเลยค่ะ สำคัญกับอารมณ์ของเรา และสำคัญกับตัวของเรามากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ในการเลือกเบอร์มงคล ไม่จำเป็นต้องเลข2ตัวท้ายต้องเป็นสติที่ราคาสูง ให้เราเลือกอันไหนก็ได้ค่ะ ที่ตรงกับตัวเราและความต้องการของตัวเรามากที่สุด เราอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน ก็เลือกตามแบบนั้นเลยค่ะ ที่สำคัญควรปรึกษาผู้รู้ก่อนนำมาใช้งานจะดีกว่านะคะ เราจะได้ใช้เบอร์โทรศัพท์ได้ระยะยาวและส่งผลดีค่ะ วันนี้กวางก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ